ผู้มีประสบการณ์นะครับ สื่อสารกับเจ้าที่ เป็นไดมื้อนั้น
โอ้ เขาเจ้าก็ให้มาบอกนะ บอกว่าถ้าบ่ไปเคลียร์
ผมว่าจริงนั่นแหละ ถ้าแกไม่มาบอก เละ
คือยังไงเละพังบ่
ไปนอนอยู่ไสจั่งค่อยได้บอก
นอนอยู่คอกงัวครับ
นั่น พี่น้อง คอกงัวเลยครับพี่น้อง คอกงัวใหม่ครับ คอกงัวใหม่
คือปกติก็บ่ไปนอนหรอกครับ มื้อนั้นมา 6 โมงแล้ว โอ้ แต่สะลึมสะลือ คือจั่งใด๋
จั่งใดคือจั่งใดจั่งไปนอน
ย่างไปแล้วรอบหนึ่ง
บ่นอน
บ่ เอ้า มันมีเตียงมีหยังอยู่ เอ้า มันมีเตียงปูตัวเนี่ย อ้าว ก็เลยย่างกลับมาเอาเปลไปผูก หลับ รถตั้งไปจอด ตื่น ตื่น ลุก ให้ผมลุกไปหยัง กำลังเย็นๆ กำลังหลับๆ ลูกพี่ผมตื่นพุ้นละ 3-4 โมงพุ้นละครับ ตื่น ลุกไปเคลียร์เรื่องบ้านให้มันจบ เอา บ่าวโทนก็อยู่ แม่น้อยก็อยู่ พ่อเอกก็อยู่ เคลียร์แล้ว แม่น้อย พ่อเอก หลับหมดตอนนี้ ถ้าช่างเฮ็ด พัง หลังคาขึ้น 7 มื้อ พัง เอาพังก็ดีต่อครับ เขาจะได้เฮ็ดให้เฮาใหม่ เขาจะได้เคลมให้เฮาใหม่ บ่ได้ ชื่อเสียงเสีย เสียหมดเลยว่าซั่น
ผู้ใดบอกให้ลุก
มีแต่เสียงครับ
มีแต่เสียง
มีแต่เสียง
รู้สึกจั่งใดตอนนั้น
ก็มืนตาขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ รถก็มาจอดมืนตาจั่งซี้แหละ แต่ว่าเฮาก็ติงคิงบ่ได้เด้ เขาบอกว่าลุก ลุก ถ้าบ่ลุก คือว่าหยังบ่ได้ จั่งใดก็ต้องลุก จะหลับบ่ลุก จะหลับ พยายามเถียง จะหลับบ่ลุก บ่ลุก ลุก บ่ต้องสวด ว่าซั่น บ่ต้องสวด โอ้ เถียงบ่ได้ดอก บ่ต้องสวด
สิสวดก็สวดบ่ได้
บ่ต้องสวด โอ้ คาถานี่สวดมาฮู้ บ่ต้องสวด ว่าซั่น <laughs> ลุกอย่างเดียว ไปเคลียร์อย่างเดียว ก็ผมก็จั่งลุกมาจะเจอบ่าวโทน เอาละ กูบ่ต้องเคลียร์ละ ให้บ่าวโทนไปเคลียร์
ลุกมาแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
ก็เดินมาแบบสะลึมสะลือซั่นแหละครับ พอประคองตัวเองแบบบ่เต็มร้อยนะ ประมาณสัก 60-70%
เหมือนว่าจั่งใดก็ต้องมา
จั่งใดก็ต้องมา คือเปรียบไปเข้ามาเว้าอะนะ พอผมเว้ากับบ่าวโทนเสร็จ ไปเคลียร์เอง โอ้ย อย่าเคลียร์แต่เว้ย ปวดหัวจี๊ดขึ้นมาเลย ต้องก้มหน้าก้มตามาเว้า
ต้องย่างมาเว้ากับช่างเอง
ย่างมาเว้ากับช่างเอง
มามื้อนั้นนี่ ว่า ขนคิงเพิ่นลุก ลุกเบิดพี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้อยู่จั่งซี้ดอก ผมตั้งเลย ผมว่า เอ้า พ่อใหญ่เลินเป็นหยังมา ย่างมาหน้าดำคร่ำเครียดมาหาผมแหม
เป็นจั่งใดนะครับพี่น้องครับ ได้ฟังได้ยินจากหูแล้วว่านะครับ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ จากปากคนที่เจอกับตัวเองนะครับพี่น้อง ผมบ่ได้มีจุดประสงค์ชี้นำชี้แนะให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปข้างต้นนะพี่น้องนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและชมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อหรือบ่เชื่อนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ บางคนเคยเจอกับโตนะครับ อย่างบ่าวเอกก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผู้ใดเชื่อก็ลองคิดตามนะครับพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นกล่าวมา ที่เพิ่นเว้ามานะพี่น้องนะ มันเป็นไปได้หรือเปล่าเนาะ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ตามเหตุและผลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ เป็นคลิปส่วนหนึ่งที่ผมได้เอามาจากช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ช่องของบ่าวโทน ต้องกราบขอบพระคุณและขออนุญาตไว้ ณ ตรงนี้นะพี่น้องนะ ได้นำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปข้างต้นเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งลี้ลับที่เฮาตาบ่เห็นพี่น้อง แต่หลายคนผมเชื่อว่าประสบพบเจอกับเจ้าของเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ที่คนใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งนะครับ อย่างที่เฮาเห็น อย่างที่เฮาฮู้ อย่างที่เฮาทราบกันดีเนาะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อยมีของในโตเนาะ หลายคนอยากสัมผัส หลายคนอยากเจอ หลายคนอยากเห็น บางคนเขาขอแล้วได้ตามที่ขอนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นเด็กวิเศษ บ่แม่นคนวิเศษวิโสอิหยัง อุ๋งอิ๋งก็คือเด็กคนหนึ่งนะครับ มนุษย์หนึ่งคนนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนวิเศษ แต่เป็นคนพิเศษสำหรับหลายๆ คนที่เขาเชื่อและศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์ครั้งนี้คือกันครับ แล้วแต่คนสิเชื่อหรือบ่เชื่อ แม่นบ่ แต่ผมเชื่อแล้วกันนะครับพี่น้อง เอา ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดนะพี่น้องนะ แสดงความคิดเห็นเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งพี่น้องครับว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ กับเหตุการณ์ขนหัวลุกครั้งนี้นะครับ กับเหตุการณ์ที่เพิ่นเจอมานะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ